เมื่อวานที่ไปนี่อาจจะไปช่วยกันร่วมตัดเค้กกับวันคล้ายวัน
ใช่
วันเกิดวัน
เกิดป่ะ
นี่นี่
ไปปรากฏตัว
เกิด
ใครใครใครเข็นเค้กใครเข็น
ตรงนั้นหรือเปล่าอ่า
เอาคลิปมาหน่อยจ้าเสื้อเหลืองได้อีกชลน่านสีแก้ว
เค้ก ใครเข็นเค้ก นี
อืม
ให้เตรียมต้อ่นรับเลยว่า welcome back พี
เอาก็ระดับอดีตหัวหน้า พรรค ใช่ไหม่ก็หัวหน้าพรรคต่อหัวหน้าพรรคด้วยกันเป็นแบบเหมือนกับการอยู่ในเลเวลที่แบบว่าอ่า
อืมอืม
อันนี้คือตีความอันนี้คือตีความตามภาพที่เห็นแต่ถ้าตามนัยยะคือว่าหัวหน้าครับนายกครับอย่าลืมผมครับผมพร้อมจะเป็น
ใกล้เคียง อ่า
อืม
รัฐมนตรีแล้วครับ
อ่านะฮะ
อ่ะมันมันจะต้องเอาอีกอันนึงอ่ะ
ต้องรอเข็นเข้ามาก่อน
เอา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 คลิปฟรีไปแล้วเหรออ่ะมันจะมีคลิปอีกอันหนึ่งที่พี่ส่งเข้าไปว่าให้ใช้คลิปเนี้ยอ่ะไม่เป็นไร
ต้องรอเข็น
อืม
จะเป็นคุณชลน่านค่ะที่คือจะมีพนักงานของทางนี้แหละเขาเข็นมาก่อนแล้วคุณชลน่านก็คือช่วยจับช่วย
ไปรับ
ใช่เสื้อเสื้อเหลืองอะไร
เข็นมา เสื้อ
เสริมศักดิ์
ทั้งหลัง
เหลือง
พงษ์พาณิชย์ก็ทำท่ากระ
อ่า
เลย
ลิ้มกระเหลี่ยว่าอย่าลืมนะครับผมยังต้องเป็นรัฐมนตรีต่อไปนะครับ เอ
<laughs> คุณพวงเพชรจะ comeback นะ
อเจ๊แจนเจ๊แจนก็เออจะต้อง comeback เจ๊แจนก็ตามติดชีวิตอุ๊งอิ๊งเลยโอ้โห
ใช่นี่คนเสื้อแดงที่เขาไปคือเขาก็รักอะคนเสื้อแดงเขาก็ไปรอพี่ปอง
โอ้โห อืม
ไปรอจะ เอาเค้กของตัวเองอะไปให้เขารักพ่ออุ๊งอิ๊งยังไงเขาก็รักอุ๊งอิ๊งแบบนั้น
อืมอืม
เพราะว่าถ้าเกิดไปเป็นที่ตึก โอ เอ ไอ อะค่ะเหล่านี้จะอยู่แค่ข้างนอกนั่น เค สามถุย
อ๋อ อืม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 
นั่นเคสามถุยจ้าภารกิจล่าพวกบรรดาพรรคส้มด้อมส้มพักไว้ก่อนเพราะตอนนี้เพื่อไทยกำลัง
อื ม
ก้าวไกลคือกำลัง รุ่งโรจน์ชัชวาลเพราะฉะนั้นขอมาเชียร์ก่อน
ค่ะค่ะ
เพราะว่าคุณเคสามถุยเขาพูดชัดเจนว่าเขาจะตรวจสอบเอ่อพวกสีส้มพวกด้อมส้มอย่างเดียว
อืม
แต่ว่าเขายัง
ค่ะ
ครับ
รักคุณทักษิณอยู่
อุ๊งอิ๊งเหมือนเอาเสื้อคุณหญิงแม่มาใส่เนาะ
อืม อืม
เนาะเหมือนเอาชุดคุณหญิงแม่มาใส่
บางคน ไม่แต่แต่คน ผู้ชมเราบอกว่าชุดนอนหรือเปล่า
เออ
ไม่ได้
ใช
<laughs> ชุดนี้ไม่ผ่าน
่ ใช่ใช่
อ่า
ชุดนี้ไม่ผ่าน
ยี่ห้ออะไรวะชุดเนี้ยวันก่อนวันก่อนแกใส่หลุยส์วิตตองแล้วฉันงงงงเต็กงงเต็กไปเลยอ่ะ
นี่ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้วเข็นมาแล้วเข็น
ค่ะ เน่เน่เน่
อ่
มาแล้วดูอีกทีดูอีกที
เน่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 
า
นี่
เน่เน่เน่
อ่าเห็นไหมอ่
นี
นี
า อ่า
่
่
นี่เห็นไหม
นี
นาย่ก
สูทกับ
ขอแตะหน่อย
ครับ
เสื้อเหลืองก็คือ
ขอแตะหน่อย
อย่าลืมผมนะครับ
อ่าคุณหมอชลน่าน
เออเหมือนไอ้นี่เลยกวดน้ำเลยขอแตะหน่อยขอแตะ
ครับอืม
อย่าลืมผมนะครับ
หน่อย เธอดูดิเธอดูสีหน้าสีตาของผู้คนที่แบบว่ากระลิ้มกระเหลี่ยเนี่ย
เนาะ
อืม
เออ ลูกสาวนายอ่ะได้เป็นนายกรัฐมนตรีอ่ะลูกสาวนายใหญ่อ่ะนี่นายน้อยอ่ะ
พี่ชัยนฤทธพันธ์ใช่ไหมข้างหลัง
อืมอืม
นายน้อยอ่ะ
ใช่ใช่คุณพิชัยนริพพันธ์
ว้ายดูคนล้อเอามือปิดหน้าด้วยว้ายดูสิ
อ่า อ่า
เออ
เขินจังเลย
เพราะว่า
ผู้ดีอ่ะพวกเราทำไมพวกเราหัวเราะไม่เป็นอย่างนั้นวะ
<laughs> เราทำไม่ได้
บนเค้กก็เขียนสองเลขนะครับก็คือสามสิบแปด
ค่ะ ค่ะ
คืออายุใช่ไหมครับแล้วก็นายกคนที่สามสิบเอ็ด
แล้วก็นายกคนที่สามสิบเอ็ด แล้วรูปแบบเป็นรูปชุดวันที่หลังจากได้รับ
อ๋อ
ครับ
โปรดเกล้าเสร็จนะคะเปลี่ยนชุดขาวอ่ะเป็น
สีขาว
อ๋อ
ชุดสีขาวอีกทีหนึ่งลูกกำลังผาย
อืม
อ๋อนะ
มือถามนักข่าวว่าไงคะ
ค่ะเออ
เอช บีดี สามสิบแปด Happy New พี
ใช่ใช่
เอ็ม นะฮะ
ใช
สามสิบ่เอ็ด
ใช่ใช่
ใช่
เสื้อตัวเนี้ยเขาปักเป็นลายไทยนะปักปักปักเป็นลายไทยอืม
ข้างล่างเป็นลายสวยนะพี่ปองเป็นลายผ้าไทยเลยค่ะ
ใช่ ใช่ใช่เสื้อตัวเนี้ยคือเปลี่ยนชุดแล้วมาแถลงข่าว
เพียงแต่ว่า ใช่เพียงแต่ว่าตัวเสื้อน่ะมันยาวเราก็เลยจะแบบมองไม่ค่อยเห็นไอ้ข้างล่างสักเท่าไหร่
แล้วมันจะมีใครกล้าเอามีดปักลงไปไหมฮะ
ค่ะ
ที่จะตัดเค้กอะฮะ
ตัวเขาเองนั่นแหละพี่
ตรงตรงนั้นตรงนั้นฉันว่าฉันว่าเบ่าไพร่ของพ่อเขาคงเก็บเอาไว้ไปไปเป็นที่ระลึกอ่ะ
มีไหมฮะ กินแต่ดอกไม้เหรอฮะ
เออแช่แข็งเป็นที่ระลึกอ่ะ
อ๋อ
อ่า
อืม
วันก่อนฉันวันก่อนฉันซื้อขนมเค้กไว้ฉันก็เปลี่ยนอ่ะเห็นขนมเค้กดอกไม้สีแดงอ่ะเปลี่ยนไหว้เจ้าวันศาสตร์จีนไง
อ่า อืม
จากเปลี่ยนก็แบบพยายามเปลี่ยนแบบพยายามเปลี่ยนแบบให้มันเข้าอายุเข้ากับสมัยอ่ะ
อ่า
ปรากฏว่าไอ้ดอกไม้สีแดงทั้งหมดมัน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 ทนความร้อนไม่ได้เว้ย
ค่ะ
ฉันปักธูปไปแค่รอบเดียวเองดอกไม้เยิ้มละลาย
ไม้งอ ซาร่าค่ะ
ซาร่าเหรอ
เออเป็นชุดของซาร่านะ
ไหนมาดูสิฉันวันวันนี้พอฉันเห็นเค้กของอุงอิง
นี่เนาะใช่ไหมตัวนี้ไหม
ใช่ใช่ซาร่าเฮ้ยเขาเขาเขากล้าใส่ซาร่าหรือว่าซาร่ามันไม่ใช่นะเว้ยเขาต้องแบบระดับระดับเขาอะ
ซาร่าจ้ะ เอาเรามีเครื่องประดับอ c เซสซอรี่อย่างอื่นเสื้อผ้าก็ไม่จำเป็นต้องแบรนด์เนมตลอดก็ได้นะคะ
เออ เออเอ้ยซาร่ามันมีหลายลายว่ะรุ่นนี
ใช่ใช่แล้วแต่เลือกเลยจ้ะ
้
มีกระโปรงด้วยเข้าชุดกัน
เออ อันนี้อ๋อกระโปรงตัวตัวเท่าไหร่
ครับ
ซาร่าซาร่าแล้วก็
เดี๋ยวนะคะ น่าจะหลักพันค่ะ
เออนั่นน่ะ
เดี๋ยวขอ
ไม่ใช่
สิ
อนุญาต
หรอกไม่จริงหรอก
ใช่ใช่พี่บุญยอดมีเออเขาก็ใส่ซาร่าได้นะ
เหรอ อย่างนั้นเหรอ
เออฉันแปลกใจมากถ้าคนใส่หลุยส์วิตตองตัวสองแสนแล้วใส่ซาร่าเนี่ยมันคนละเรื่องนะ
อืมจริงเหรอ ไม่ได้อะ <laughs> ไม่ได้
ได้สิ
แล้ว
ไม่ใช่หรอก
พี่
ร้านค้าไม่ได้อยู่ใกล้กันด้วยนะซาร่านี่จะเป็นแบบว่าเออ
ไม่ใช่หรอก ไม่ใช่หรอก ไม่เคยเดินเข้าซาร่าหรอก
ใช่
นะหรือ
ไอหรือยี่ห้อนี้
เออยังไง
แต่ยี่ห้อนี้ก็คือ
นี่ ยี่ห้ออะไร
ambassador design อ่ะเดี๋ยวนี้ก็จะมีแบบเสื้อผ้า cutting ดีๆเยอะ
อืมครับ
อ
อืมื
ม
เป็นได้เป็นได้
เออใช่ใช่
เนาะเนาะ
อันนี้แหละ
อันนี้อันนี้
ทำไมเราจึงต้องมาวิจารณ์เรื่องเสื้อผ้า
เออ
เพราะว่าเราไม่สามารถวิจารณ์ความสามารถในการทำงานของ
ของนายกรัฐมนตรีด้วย
มันไม่มีเรื่องอื่นไง
เขาได้อะพี่
อ่า
เออ
มันมีแต่เรื่องเสื้อผ้าหน้าผมอะ
แต่ตอนที่เขาไปเป็นประธานซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยแต่งตั้งโดยคุณเศรษฐาถูกไหมครับ
ใช่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยถือว่าใครก็ตามที่ถูกแต่งตั้งโดยคุณเศรษฐาต้องจบแล้ว
หมดแล้ว จบแล้ว
นะอย่างเมื่อวานนี้ครมเนี่ยก็แต่งตั้งประธานวิปกลับมาใหม่ก็คือคุณวิสุทธิ์ชัยนรุณนะครับแต่งตั้งหมอ
ค่ะ ค่ะ คนเดิม
อืม
พรหมินทร์กลับมาเป็นเลขาธิการ
กลับมาใหม่
เลขา
นายกใหม่อีกทีหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็คนอื่นๆที่เป็น เล รองเลขาธิการทางด้านของรองนายกทั้งหลายเนี่ยอย่างเช่นคุณชื่นชอบคงอุดม
อ่า
นะครับเป็นของท่านพีรพันธ์เงี้ยก็กลับมา
ค่ะ
อ่า
ใหม่แต่งตั้งใหม่กับรวมทั้งคนอื่นๆด้วยนะ
ค่ะ
เข้าครมไปไงอันนี้เข้าครมไปแต่งตั้งกันมาใหม่คนอ่าราชการข้าราชการการเมืองก็หลุดไปตามที่
อ่าใช่ใช่ ครับ ตามที่นายกหลุดไป
อ่าเศรษฐาแล้วก็เอาเข้ามาใหม่
นายกไป
ครับ
ค่ะ
อ่า